วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารคลังกลาง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โอกาสนี้พระราชทานเข็มเกียรติคุณวันอนุรักษ์มรดกไทย แก่ผู้อนุรักษ์มรดกไทยดีเด่น และผู้สนับสนุนการดำเนินงานด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นทรงกดปุ่มเปิดแพรคลุมป้ายอาคารคลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อาคารแห่งนี้กรมศิลปากรได้น้อมนำแนวพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ได้พระราชทานไว้ในหลายโอกาส เกี่ยวกับการจัดสร้างคลังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ให้มีพื้นที่เพียงพอต่อปริมาณโบราณวัตถุที่เพิ่มมากขึ้น ปรับปรุงพัฒนาให้เป็นสถานที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุอย่างเป็นระบบตามมาตรฐานพิพิธภัณฑ์วิทยา เพื่อการอนุรักษ์โบราณวัตถุของชาติ และใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นด้วยการเปิดให้บริการศึกษาค้นคว้าวิจัย เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ออกแบบให้เป็นอาคารคลังโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ โดยเฉพาะ ตั้งแต่รูปแบบอาคารที่คำนึงถึงการควบคุมความร้อน ความชื้นจากภายนอกอาคาร ติดตั้งระบบควบคุมสภาพแวดล้อมภายในอาคารเพื่อปกป้องและรักษาโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุให้มีความยั่งยืนและปลอดภัย ตามมาตรฐานคลังพิพิธภัณฑ์สากล ตัวอาคารเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่พิเศษสูง สี่ ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยภายนอกและภายในรวม สามหมื่น ตารางเมตร สามารถรองรับโบราณวัตถุได้มากถึง สองแสน รายการ รูปทรงอาคารเป็นทรงไทยประยุกต์ ออกแบบโดยนำเส้นสายฐานบัวอันเป็นเอกลักษณ์ในงานสถาปัตยกรรมไทยเข้ามาใช้เป็นกรอบโครงด้านนอกโดยวัสดุก่อสร้างสมัยใหม่ มีการระบายอากาศที่ดี สามารถนำแสงธรรมชาติเข้ามาใช้ในอาคารและเหมาะสมกับสถานที่ตั้ง ที่มีภูมิอากาศร้อนชื้น ไม่ใช้วัสดุประเภทไม้เพื่อลดโอกาสที่จะมีแมลงเข้ามาอยู่อาศัย ทั้งนี้คลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ได้ออกแบบและวางระบบการบริหารจัดการให้เป็นคลังเปิด หรือ Visible Storage เพื่อให้บริการในรูปแบบของคลัง เพื่อการศึกษา ให้บริการสองรูปแบบคือ การเข้าศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่บริการทั่วไปได้แก่ห้องสมุด ห้องสอบค้นฐานข้อมูลโบราณวัตถุ และใช้บริการสำเนาไฟล์ภาพถ่ายโบราณวัตถุและการบริการอีกรูปแบบคือการศึกษาชิ้นงานโบราณวัตถุ ซึ่งต้องยื่นคำร้องขออนุญาต เมื่อได้รับอนุญาตเจ้าหน้าที่จะอำนวยความสะดวกนำเข้าศึกษาโบราณวัตถุในพื้นที่ควบคุมชั้นใน นอกจากนี้ยังมีบริการบนแพลตฟอร์มออนไลน์ให้สามารถชมบรรยากาศห้องคลังโบราณวัตถุ และโบราณวัตถุชิ้นสำคัญในมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา ผ่านทางแอปพลิเคชันเพื่อให้โบราณวัตถุศิลปวัตถุที่เก็บรักษาในคลังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติยังประโยชน์แก่ประชาชนทุกคน ให้สามารถเรียนรู้และมีส่วนร่วมในการปกป้องคุ้มครอง มรดกทางวัฒนธรรมของชาติให้คงคุณค่าต่อไป วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้พระภิกษุ และคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายสมเกียรติชอบผล ประธานคณะกรรมการมูลนิธิสมานคุณหญิงเบญจาแสงมะลิและคณะนำผู้มีผลงานดีเด่นที่ได้รับการคัดเลือกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาพระสงฆ์ สาขาผู้บริหารการศึกษา สาขาครูภาษาไทย สาขาครูสังคมศึกษา สาขาการศึกษาก่อนประถมศึกษา และสาขาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยเฝ้า และเฝ้าทูลละอองพระบาท รับการถวายและรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติคุณดังนี้ สาขาพระสงฆ์พระวชิรกิจโสพลเจ้าอาวาสวัดบ้านขุนตำบลบ่อหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ สาขาผู้บริหารการศึกษานางสุนิดาศรีสมบัติผู้อำนวยการโรงเรียนสังวานวิทย์เจ็ดตำบลบ้านลำนาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง สาขาครูภาษาไทยนางวสิยาคำมูลเอ้ยครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านป่าบงล่าราชวิทยาอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม สาขาครูสังคมศึกษานางสุรภาอ่อนศรีแก้วครูเชี่ยวชาญโรงเรียนอนุบาลพัทลุงตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่งสาขาการศึกษาก่อนประถมศึกษานางสาวปณิตาศรีลารักษ์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองขามตำบลป่าหวายอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งสาขาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนายวันชัยสวัสดิ์แดงประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อการเกษตรบ้านศาลาดินตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือนำคณะกรรมการร้านกองทัพเรือและคณะกรรมการบริหารสมาคมภริยาทหารเรือเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของร้านกองทัพเรือและร้านสมาคมภริยาทหารเรือเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวสุกัญญาประจวบเหมาะประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการสภาสมาคมสตรีแห่งชาติและภาคีเครือข่ายเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายณัฐพิสิทธิ์ครุฑครองชัยประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายตัวแทนประกันชีวิต เอ ไอ เอ ประเทศไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมการแข่งขันวิ่ง เอ ไอ เอ One Billion Trail สองพันยี่สิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อบำรุงสภากาชาดไทยสนับสนุนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทย